ค่ะพูดเรื่องผลิตภัณฑ์เวชสำอางของคุณหมอนิดนึง
ค่ะ ก็ใช้ไปน่าจะวันหกวันแล้วค่ะเพิ่งเพิ่งจะหกวันเองค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่า <chuckles> คิดเองหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
จ้ะ
หน้าตัวเองดีขึ้นอืมมันมันมันใสอะค่ะ
ค่ะ อืมอืม
มันมันใสขึ้น
พี่วันใช้เป็นเซตเนาะ
ค่ะใช้
ก็คือมีครีมมีเซรั่ม
ค่ะ
มีมอยส์เจอไรเซอร์กลางคืนลูน่า
ใช่ค่ะใช่
โฟมกันแดดใช้ด้วยใช่ไหมพี่
เอ่อ กันแดดที่ว่าไม่ต้องใช้แป้งใช่ไหมคะยังยังจำผลิตภัณฑ์ไม่ค่อยได้ค่ะใช้ค่ะตัวนี้ใช้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ จ้ะครบเนาะแล้วชอบตัวไหนเป็นพิเศษพี่
ค่ะ น่าจะน่าจะเซรั่มนะคะ เซรั่ม
ตัวที่ทาเป็นเป็นใสๆใช่ไหมคะ
ใสๆน้ำๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาร์กกลางคืนสีเขียวอะค่ะ
อ
อ่าตัวนั้นคือหน้ามันจะ
ื ม
มันมันมันจะวิ้งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหน้ามันเงาเงาขึ้นตอนทา
เออหน้า หน้าหน้าเราเงาหรือเหมือนหน้าเรากระชับเหรอคะ
อื
เออกระชับขึ้นเพราะว่าพี่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ก็คิดว่าดีนะคะเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ชัดขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยรู้สึก
ม อื มค่ะ
เออรู้สึกชอบอะค่ะ
ปกติเป็นคนรักสวยรักงามอยู่ด้วยไหมคะพี่
ก็ก็ต้อง
หาพวกครีมหาพวกผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองอยู่แล้วด้วยเนาะ
อ่า อ่ะอันนี้ถือว่าจำเป็นดีกว่าค่ะ <chuckles> จำเป็นว่าเราต้องดูแลตัวเองอะค่ะอืมค่ะ
อืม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  อื มแต่ความรู้สึกมันจะไม่เป็นแบบนี้พี่วันบอก
ใช่ค่ะตัวนี้พอใช้แค่ไม่กี่วันก็จะชัดเลยอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
happy เนาะ
ค่ะต่อไปน่าจะดีขึ้นคิดว่าค่ะ
ปกติเรามีปัญหาเรื่องฝ้าด้วยใช่ไหมพี่
ฝ้านี่สามปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เออสามปีแล้วแล้วก็ ไปทำเลเซอร์ก็ไม่หายค่ะ
จ้ะ
ก็ทำทำอะไรก็ไม่หายค่ะอืม
ค่ะ แล้วหลังจากใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไหมพี่
ค่ะ พี่คิดว่ามันมันมันดีขึ้นนะแค่แค่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเหมือนเราไป
จ้ะ
ไปไปทำหน้าที่คุณหมอเขานวดหน้าอะไรให้อย่างนี้เลยเหมือนเหมือืนตอนที่เราไปทำสัก
อ ม
วันสองวันแรกอ่ะมันจะอารมณ์นี้เลยและหลังจากที่เราไปทำมานะคะหลังจากวันที่สามที่สี่มันก็จะโรย
อืม เหมือนเหมือนเดิม
เป็นเออเหมือนเดิมเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยอืม
จ้ะ ค่ะ แต่อันนี้คือใช้มาประมาณหกวันแล้ว
เออ ค่ะ
มันมีช่วงที่แบบรู้สึกเหมือนโรยลงไปอย่างนี้ไหมพี่
ไม่ไม่โรย <chuckles> เหมือนมันจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะคิด
อันนี้ก็คือเราได้เรื่องสุขภาพในการบูรณาการร่างกายก็คือได้เรื่องความสวยงามตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะ อา แถมมาด้วย
ชอบไหมความรู้สึกแบบนี้
<chuckles> เออ คิดว่าเอ่อถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ happy นะคะ <chuckles> ค่ะชอบค่ะ
ค่ะวันนี้วันนี้อารมณ์เราดีขึ้นด้วยเนาะ
อ๋ออารมณ์ดีขึ้นค่ะดีขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ทำไปค่ะเรื่องอารมณ์แล้วก็จิตใจค่ะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เอ่อไม่ไม่ใจร้อนไม่ไม่หงุดหงิด
ค่ะ
อืมเป็นคน ใจใจเย็นขึ้นนะคะอืมค่ะ
อืม
จิตใจดีขึ้นค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ